ไก่เหรอ ไก่มันอยู่ในล้าวลูก ไก่มันอยู่ในล้าวเขาขังไก่ไว้เนี่ย เขาขังไก่ไว้ หนูไปกวาดปะ ไปหนูไปช่วยแม่กวาดดีกว่าแม่กวาดอยู่นู่น ไปหนูไปช่วยแม่กวาดปะ ไปนะเจ้ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ เสียงดังเหรอ นะเจ้ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ลูก ไปหนูไปช่วยแม่กวาดปะ แม่กวาดอยู่ตรงไหน ไก่ไม่มีแล้วเขาปล่อยไปแล้วหนูกวาดแล้ว กวาดกวาดกวาดไปนู่นน่ะ กวาดไป กวาดไปเร็ว ไปกวาดไปค่ะ กวาดไปเร็ว นะ พี่ไอ้เหรอ ได้เล่นอะไรอ่ะ ได้เล่นอะไรอ่ะ แกมานี่เร็ว นี่เร็ว ไปช่วยแม่กวาดไป ไปช่วยแม่กวาดเร็วปะ ไปเร็วไปเร็วมาดูแม่กวาดเร็วเนี่ย แกมานี่เร็ว มาดูแม่บีกวาดเร็ว แม่บีกวาดอะไรเอ่ย แม่บีกวาดอะไรคะ อ่ะหนูน้อยทำอะไร แก้มใสทำอะไรคะ หนูทำไมไม่กวาดล่ะหนูไปตีทำไมอ่ะ <laughs>
ร้อยไปฉันจะดูอ่ะฉันจะดำขนาดไหน
หนูตีอะไรลูก ป่าช่วยแม่กวาดดีกว่าเนาะ ไปกวาดเร็ว ใส่กวาดเลยค่ะ ไก่ ไก่อะคะไก่อยู่ไหนลูก ไหนไก่อยู่ไหนคะ ไก่อยู่นู่นเหรอคะ ไก่มันกำลังทำอะไรอ่ะ ไก่มันนอนเล่น ให้หนูช่วยแม่กวาดเร็ว หนูช่วยแม่กวาดเร็วๆค่ะ กวาดเลยค่ะ มาเร็วกวาดทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็ว กวาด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  กวาดทางไหนทางไหนทางไหน
เสร็จแล้วไอ้สะอาดไหมยัง สะอาดหรือยังลูก
กวาดเร็วกวาดเร็วกวาดเร็ว
ใจควันน่ะ
กวาดเอากวาดกวาด